สวัสดีครับทุกคนคลิปที่แล้วนะครับ แนะนำต้นแคนาไว้นะครับ วันนี้พามา พบกับต้นจำปีนะครับ ต้นจำปีคือต้นจำปีเนี่ยปลูกไว้4มุมบ้านนะครับ มุมรั้ว4มุมเลยนะครับ แต่ว่าต้นนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คือห่างจากตัวบ้านก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าออกดอกเยอะมากนะครับ ตอนนี้คือ ดอกไม้ที่เราถวายพระนะครับ ทุกวันเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถเก็บถวายพระได้ทุกวันเลยนะครับ ออกเยอะมาก นะครับ ออกตุ่มๆเขียวๆเต็มเลยแล้วก็ที่บานบางทีก็หลงนะครับ บานคาต้นเลย แต่ตอนนี้ทุกวันเลยนะครับ เราเก็บดอกจำปีถวายพระอย่างเดียวเลย เพราะว่าถ้าไม่เก็บเขาก็จะบานคาต้นนะครับ นี่เราก็เก็บถวายพระแล้วก็ให้น้อง ไปด้วยนะครับ ยังเหลือนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ ผมว่าน่าปลูกเนาะ เพราะว่าเราสามารถคุมต้นไม่ให้ เราน่าจะคุมต้นไม่ให้ใหญ่ เกินไปได้นะครับ โดยการตัดแต่งกิ่งเนี่ย แล้วก็ เราก็มีดอกจำปีไว้ถวายพระนะครับ หรือทำพวงมาลัย ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นร่มเงาที่ดีด้วยนะครับ ในมุมมอง ส่วนตัวผมนะ ไม่เกี่ยวกับวิชาการหรือว่า เกี่ยวกับต้นไม้อะไรนะ ในมุมมองส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ ผมว่า จำปีนะครับ เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกนะครับ เนี่ยผมถอยออกมาห่างๆให้ดูนะครับ นี่ครับปลูกไว้มุมรั้ว แต่ต้นนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่นะต้นอื่นก็ จะเล็กอ๋อไม่ใช่ ก็คือจะมีใหญ่อยู่2ต้นประมาณนี้นะครับ และอีก2ต้นอาจจะเล็ก ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ดินพื้นที่หรือเปล่านะครับ แต่ตรงเนี้ย ต้นที่ใหญ่เนี่ยจะเป็นต้นที่อยู่ฝั่งตะวันตกของบ้านนะครับ ส่วนต้นที่เล็กอ่ะจะอยู่ฝั่งตะวันออก ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกันหรือไม่นะครับ แต่ผมว่าก็ไม่น่าเกี่ยวเนาะ แต่การดูแลก็เหมือนกันนะรดน้ำทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีใส่ จุลินทรีย์นะครับบ้าง แต่ ไม่มีการใส่ ปุ๋ยเคมีหรือว่าฉีดยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ คือเด็ดมาจากต้นเนี่ยเราสามารถดมได้อย่างปลอดภัยเลยนะครับ อันนี้คือต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกมุมหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ฝั่งตะวันตกของบ้านนะครับ อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับต้นแรกที่ในคลิปเนี่ยก็คือจะอยู่หลังบ้าน นะครับปลูกคู่กับมะยมนะครับ โตมาไล่ๆกันเลยนะครับ งามดีมากๆนะครับ ต้นนี้ก็ออกดอกเยอะมากนะครับ จะฝั่งตะวันตกเนี่ยจะงามแล้วก็เป็นพุ่มโตอยู่สองต้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ตะวันออกนะครับ ที่ต้นเล็กนะครับ แต่ก็มีดอกนะ นี่ครับ ต้นฝั่งตะวันออกนะครับ ต้นเล็กนิดเดียว ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ดินหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะเกี่ยวกัน เพราะว่าเราดูแลเหมือนกันรดน้ำเหมือนกันนะครับ ให้ อาหารกับพืชเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับต้นนิดเดียวเองนะครับ ดูรั้วความสูงของรั้วเนี่ย ประมาณเอวผมเนี่ยต้นยังไม่พ้นรั้วเลยนะครับแต่ไปดูอีกต้นหนึ่งต้นสุดท้าย ต้นนี้ก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกเหมือนกันนะครับ จะเล็กอยู่2ต้นเพื่อนๆสังเกตไหมจะเล็กอยู่2ต้น แล้วก็จะโตอยู่2ต้น แต่ต้นนี้ก็ดอกเยอะนะ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีดอกนะครับ ดอกเยอะนะครับ ดูสิครับ เห็นไหมเป็นตุ่มๆขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือเก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปบ้างแล้วนะ แต่ต้นเขาเล็กอ่ะ ถ้าเทียบกับ ต้นฝั่งตะวันตกอ่ะ จะต่างกันมากนะครับ แล้วนอกจากจำปีแล้วเนี่ยก็จะมีต้นนะล่ำซำเดี๋ยวหลังค่อยถ่ายคลิปให้ดูนะครับ วันนี้เราพูดถึงดอกจำปีก่อนนะครับ ผมว่าน่าปลูกนะเธอ ถ้าเราปลูกให้เขาเราถ้าเราไม่เก็บเลยอ่ะผมว่าเขาจะหอม ฟุ้งทั่วบ้านอ่ะได้บรรยากาศแต่ อยากจะปลูกอีกอย่างหนึ่งคือกระดังงาครับกระดังงาน่าจะหอมนะเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ เคยบ้านป้าปลูกนะครับริมแม่น้ำต้นใหญ่มากนะครับ แล้วกลิ่นเขาจะหอมนะครับแต่ตอนนี้เรายังหาที่ซื้อไม่ได้นะครับ พอดีเจอต้นจำปีนะครับเราก็เลยเอามาปลูก ครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ผมว่าปลูกได้นะปลูกได้ปลูกในบ้านเนี่ย ไม่ต้องเนี่ยระยะห่างจากบ้านก็ไม่กี่เมตรเองนะครับระยะห่างจากบ้านก็ไม่กี่เมตรเองนิดเดียวเราก็คุมต้นไม่ให้เขาโตนะครับ โตใหญ่มากมายนะครับเราก็ตัดแต่งกิ่งเขาได้ผมว่าน่าปลูกนะครับเราได้มีดอกไม้นะดอกจำปีไว้ถวายพระหรือ ไปทำพวงมาลัยเล็กๆน้อยๆได้สบายๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ